สวัสดีครับ b3b fishing ครับ วันนี้ไปตก ทริป บุฟเฟ่กันครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ หน้าบ่อเลยนะครับ วันนี้ไปตกที่บุฟเฟ่กันครับ ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ อันนี้ของเขาแล้ว ไม้
ซื้อข้าวกินก่อนนะครับ เดี๋ยวหมดแรงนานทีมาที อืม เราก็มาต่อเขานะครับ นานๆมากครับกว่าจะออกมาทริปหนึ่งผม ต่อเข้าไป ไปไหนกัน ไม่ค่อยได้มาตก ตกเล่นกันวันนี้ โอเค วันนี้เอาทุ่นที่ ทำเล่นๆนะครับ เอามาลองตกด้วย ครับเดี๋ยวเราใช้ทุ่น จุดนี้ครับ ตกทริปนี้นะครับ โดยปกติพื้นที่แถบนี้ก็จะเป็น บ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะครับของชาวบ้านนะครับ ที่อาศัยอยู่ หมู่บ้านนี้นะครับ โดยปกติก็ จะเป็น แหล่ง เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาอยู่แล้วนะครับ ก็เลยจะ มีการจัด บุฟเฟ่ ได้บ่อยครั้งครับ เพราะว่ามีบ่อ เลี้ยงปลาจำนวนมากนะครับในบริเวณนี้ บ่อเล็กๆนะครับบ่อนี้ ประมาณสองงาน สองงาน วันนี้เราตกกัน เป็นสองขอนะครับตกสองขอ ผมเริ่ม จากนี่อะไรดีแล้ว ไม้ตายสองขอก่อนดีกว่า แล้วก็จะปรับมาเป็น บาลานซ์สองขอนะครับ วันนี้ โอเค
แล้วบอกว่าไม่เกี่ยวนั่นแหละเกี่ยวเลยล่ะ
วันนี้ใช้สายเมน สองจุดห้า นะครับ แล้วก็สายชิ่งหน้า สอง สองจุดศูนย์ นะครับ เอาใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะ เน้นเข้าปากวันนี้ โอเคครับ ตามมาต่อครับ ตั้งไม้ตายก่อน เดี๋ยวทุ่นตัวนี้ลองใช้ครับ วันนี้ก็มีนักตกปลามาประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสอง ยี่สิบกว่าคันครับยี่สิบกว่าคัน โอเค ตั้งทุ่นกัน ขออนุญาตใช้สองขอแต่ว่า หักงิ้งเบ็ดออกเพราะว่าอันตราย เวลาเบ็ดเกี่ยวไปเกี่ยวมา เวลาปลดปลาเกี่ยวไปเกี่ยวมานะครับ เงี่ยงออก ชมบรรยากาศก่อนครับเรายังแต่งตัวไม่เสร็จ
ตกตกตก
เป็นเขาเป็นไอ้นี่ไงเป็นดาราหนังเอ็ก พระเอกหนังเอ็ก
เอ วี เอ วี เรียกให้มันถูกหน่อย
ที่นอนก็โอ้โห น่ารักที่หาย นั่งไม่ได้ ก็บัวผมเพิ่งย้ายมาเนี่ย
คันกูหักแน่ คันกูหักแน่
โดนอะไรนะพี่สวาย
ตัวแรกก็สวายเลย จะอยู่หรือเปล่าเนี่ยคัน
สวัสดีครับ ครับผม ยังเพิ่งจะนั่งครับผมบัว ติดกอบัวเมื่อกี้
การลูกค้าหน่อยสิ
เออมันจะ
มีเล่นอะไรจ๊ะ
ตกอะไรกูไม่โตอ่ะได้นี่วะ อะไรวะเนี่ย
ปวดแขน
ว่าไปแล้วมั้งครับพี่
อะไรวะ
ไหว
เฮ้ย สองสองตัวแขนสั่นเลย สองตัวนี้แขนสั่นเลย
เออกระชังแกเนี่ย ผมเล็งแล้วทีแรกก็ น่าจะเข้าไม่ได้อ่ะพอเข้าไปแล้วก็ออกไม่ได้อ่ะ
อะไรปลาสวายอ่ะ
หัวกลับไม่ได้ อยากแก่แก้
ลอยแล้วผมลอยแล้ว
เฮ้ยออกไปหาทำงานไป
ผมลอยแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
หาครับทีนี้
ออกมาเลยตกปลาบอก
เออออกมาตกปลาอยู่ทำไมโรงโรงงานกระทิงแดงอ่ะ
ลอยแล้ว
เนี่ยขี่รถมานี่ไม่ถึงสามสิบนาทีหรอก
ลาออกมานะ
มากลับมา เดี๋ยวส่งโลไปให้บ้านเด็ก
ไม่ลงเลยครับ เล่นตั้งแต่กลางทางครับป่า เล่นตั้งแต่กลางทางเลย มีผ้าไว้ ผมเล่นปลานิลก่อน เล่นปลานิลกัน ผมใส่แล้วนะทีนี้ ตื่น ปลาเล็กเข้าด้วย เลือกอะไรครับ ดอกหนึ่ง
อันไหนดีครับ
แล้วแต่ชอบ
อันนี้อันนี้นะบีมอบรางวัลนะครับ ขอบคุณสำหรับทุ่นสวยๆนะครับ ขอบคุณนะครับ
อันนี้ ไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก เพราะว่าไม่ได้เก็บงานไม่ค่อยนั่นไง
เฮ้ยสวยสวย
เพราะมันทุ่นมันทุ่นเก่า โอเค
นี่ครับ
ครับเมื่อกี้ก็ได้แค่นี้นะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ ได้แค่นี้นะครับทริปวันนี้นะครับ ก็มีสวายด้วย โอเคครับ ฝนตกแล้วนะครับกำลังเก็บของกันเดินทางกลับนะครับตอนนี้ ก็ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ เป็นการออกมาตกบุฟเฟ่นะครับ นานๆที่จะออกมาสักครั้งนะครับ เดินทางกลับบ้านกันครับ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ ไป meeting ที่ไหนกันต่อหรือเป็นหมายธรรมชาตินะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องเล็กๆครับ ครอบครัวตกปลาครับ b3b fishing ครับ